เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี ผลิตภัณฑ์ซักผ้าไฮยีน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัย และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ตงทงครับ
นี่เอง
ไม่ฝรั่งว่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ เอ็ม จี และผลิตภัณฑ์ซักผ้าไฮจีน โอ้ยวันนี้แต่งตัวดีกันมากเลยทำไมพี่ผัดใส่สีเขียวคนเดียวครับ สีเขียว
สีเขียวเหนียวซับ
อ่าเหนียวอย่างอื่นได้ไหมฮะ
สีเขียวเหนียวนี่ อย่ามาเหนียวซับเราเป็นคนเหนียวนี่
อ๋อ
สีขาวว้าวว้า
ว้าวว้าวว้า
ว้าวตลอด
ใช
วเป็นคน่สะอาดนั่นเอง
ขาวดำอำพราง
พี่คุยกับใครอ่ะ
ขาวดำอำพราง ตารางรออยู่
เอ้ย ใครมาวันนี้
วันนี้แขกรับเชิญของเรามาจากซีรีส์วายหน้าตาดีทั้งคู่เลย เขามาจากซีรีส์เรื่องวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผม
คุณหมอของผม
คุณหมอของผม
วิศวะสุด
สองท่านของเรานะฮะนั่นก็คือ
เจอมาเบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
บิ๊กบูมจิรายุและบูมณัฐพัฒน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้นะฮะ นี่ ใครเป็นคุณหมอใครเป็นวิศวะครับ
อ่ะผมผมเป็นหมอครับผม
อะไร
อ่าผมเป็นวิศวะครับ
นี่
เออ
คือเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงฮะ
ก็เหมาะนะ
ก็ประมาณว่าวิศวะเนี่ยผมเป็นแบบปีสองแต่ว่าผมอะเห็นคนรอบตัวผมอะมีความรักไปหมดเลย
อ่า
ทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตผมมันเหงาจัง
อ๋อ อ๋อ
เออผมก็เลยอยากมีแฟนบ้าง
อ่ะฮะ
ทีนี้ก็ดันบังเอิญแบบจับพลัดจับผลูไป คลินิกทำฟัน
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอกับเนี่ยแหละครับ
แล้วเป็นไงฮะพอเราเจอ
เราอะชอบเขาอยู่แล้วในเรื่องใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
อ่ะครับผม
เราก็แบบว่าเฮ้ยไอคนนี้มันมาบ่นเรื่องนี้กับเราอะ
อ่า
เตาะเลยเตาะเลยจบจบ
ตออ๋อตอนตอนแรกที่เจอตอยังไงอ่ะ
ผมอะถามเขาว่าถ้างั้นมาลองจีบพี่ดูเปล่าอะไรอย่างนี้เลย
อ้าวอย่างนี้เลยเหรอ่
ใช
มาเอาเป็นว่าเรื่องทำอาหารบ้างดีกว่าทั้งสองคนนี้มีใครชอบทำอาหารไหมครับ
เออบูมชอบทำครับคือถ้าตอนเด็กๆแล้วนะข้าวไข่เจียวนี่ยืนพื้นเลย
อ่าแล้วพอโตมา
เออ สปาเกตตี้
นั่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่สปาเกตตี้ไม่
เออได้ได้
อะไรอีกอัปเดตอัปเดตอัปเดต
ได้ทำไม่ทำ
อ๋อ
พี่บูมฮะ
อย่างอย่างผมนี่ กะเพรานี่ยืนพื้นเลย
เฮ้ย
เออ
กะเพรายืนพื้น
ทำกะเพราได้ด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
วันนี้สนุกแน่เพราะทำอาหารเป็นทั้งสองคนเลย
ไม่น่าเริ่ม
เฮ้ยอยากกินอยากกิน
อ่ะวันนี้ทั้งสองท่านพร้อมนะฮะ
ครับ
ครับ
อ่ะพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ มาฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมเมนูปริศนาทายภาพนะครับกติกาง่ายๆครับถ้าใครทายถูกว่าเป็นเมนูอะไรคุณสามารถเลือกว่าจะทำเองหรือโยนให้ฝ่ายก็ได้นะส่วนผู้ที่แพ้นะครับคุณจะต้องเลือก ซี เอ็ม ซี นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนั้นจะเป็นเมนูที่ยากกว่าหรือ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าถูกต้องมาครับเมนูปริศนาทายภาพ
หน้าเล็ก
อืม
โทรศัพท์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อุ้ย
ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
วิ่งผัดมีคำว่าผัดแหละ
ผัด
สิบพยางค์สิบพยางค์
อ่ะ
โอ้โห
เนี่ยอันนี้ทำอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร
มาละ
ทำไมน้ำพริกอ่ะ
อ่าแชทฮะ
ไม่อันนี้ตัวนี้เขาเรียกอะไร
โอ้
หมาเหรอ
ทำไมน้ำ
หอยฮะ
อ่ะหอยถูกมีคำว่าหอย
หอยผัดน้ำพริก
อันนี้เขาเล่นอะไรอยู่
โหระพา
หอยอะไรหอยหอยอะไรอยู่
หอยลายโห
สิบพยางค์สิบพยางค์สิบพยางค์
ละพา
บูม
หอยลายผัดพริกเผาใบโหระพาย
พา
พะใบโหระพาเออ
อ่ะพี่ทวนอีกที
หอยลายผัดน้ำพริกเผาใบโหระพา
น้ำ
ถูกต้องนะครับ โอ้โห ยังไงฮะยังไง
หอยลายผัดน้ำพริกเผาใบโหระพา
จะเลือกทำเองหรือจะโยนให้คนอื่นครับ
ทำเองไป
ทำเองครับ
ทำเองดีมาก
เฮ้ย
พี่จะบอกให้นะฮะว่าคิดถูกแล้วโชคดีแล้วครับที่บูมได้เมนูนี้นะฮะเพราะว่าเมนูอะไรก็ตามแต่ที่มีน้ำพริกเผาของชัวฮะเสงนะฮะใส่ลงไปอร่อยแน่นอนนะฮะเพราะเขาเป็นน้ำพริกเผาเจ้าแรกนะครับที่เป็นกระป๋องเหล็กนะฮะแล้วก็อยู่คู่คนไทยมาแล้วถึงเจ็ดสิบห้าปีถ้าไม่อร่อยจริงไม่ดีจริงไม่อยู่ถึงว่าเจ็ดสิบห้าปีแบบ
อืม
ถูก
นี้
โอ้โห
ต้อง
หรอกนะฮะเออ
อายุพี่ผัดเลยอ่ะ
สวัสดีจ้านะ
จ้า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 
อ่า อ่า มาครับ หนึ่งอันให้พี่ครับ
มูซะด้วย
ไปกับ
อ่า มา อุ้ย
อุ้ย
เมนูสามพยางค์และเมนูนี้มีชื่อว่ายำหมูยอเอาล่ะครับและตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้เมนูประจำทีมเป็นที่เรียบร้อยครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุกกิ้งกัน
หอยลายอยู่นี่ครับพี่ นะครับหมูยอใช้อะไรมั่ง เอาไปเผื่อเลยพี่ ไม่พวกวัตถุดิบอะ หมูยอ ขึ้นช่ายเกลือ
น้ำพริกเผากระเทียมพริกขี้หนู
เอามาเลย
ได้ครับ
อ่ามะเขือเทศน้ำปลาน้ำตาลมะนาว
ปลาน้ำปลา เอาจริงๆยากนะเพราะว่ามันมันต้องทำหลายอย่างมันเตรียมหลายอย่างครับผมว่ามันก็ยากอยู่แต่ว่าจะลองพยายามเต็มที่ดูครับ
อะไรฮะ โอ้ย ดูแค่เมนูก็น่าจะรู้แล้วป่ะครับว่ามันขาดอยู่แล้ว
อร่อย ขอให้ออกมาอร่อยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวรอไปดูครับว่า
ขี้โกงมากเลยแค่ยำอ่ะ
เมนูใครจะทำออกมาอร่อยกว่ากัน
ใส่เปรี้ยวๆเขาเรียกอะไรเปรี้ยวๆเค็มๆหวาน
สนับสนุนโดยบริษัทชัวฮะเสงฟู้ดโปรดักต์จำกัด ทิพยประกันภัย ไลฟ์ลี่
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทชัวฮะเสงฟู้ดโปรดักต์จำกัด
โอ้ยเลย
ทิพยประกันภัยและไลฟ์ลี
ของก็อร่อย
อยากได้ผู้ช่วยกันไหมทั้งสองคนนี้
เอ่อ
อยากครับ
อยากครับ
อ่ะคณะกรรมการว่าไงฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่ได้แล้ว
แล้วแต่
นะฮะ
พี่ก็พร้อมแหละ
ฮะ
พี่ก็พร้อมใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
อยากช่วยหรือเปล่า
นี่เพิ่งไปเรียนอาหารทำอาหารมานะ
โอเคครับกติกาง่ายๆครับในนี้จะมีไข่ทั้งหมดหกใบนะฮะสามใบเป็นชื่อคณะกรรมการและอีกสามใบไม่มีชื่อคณะกรรมการทำเองช่วยตัวเองนั่นเอง
ใบแดงใบแดง เรียบร้อย
ตื่นเต้นเหรอลูกเหรอ
อยากได้คนช่วยครับ
ไม่ต้องช่วยเลย
จับให้ได้ละกันเราพร้อมมาก
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะดีสำหรับหนูหรือเปล่าพี่พร้อมช่วย
ถ้าจะบอกว่าทั้งสองคนทำเอง
อุ้ย
เราก็อยู่ตรงนี้
ใจแข็งนะ
เราใจแข็งนะ
ใจแข็งให้จริงนะครับกรรมการนะเพราะว่าผู้แข่งขันทั้งสองคนเราจะต้องทำกันเองและแถมไม่น่ามั่นใจในฝีมือซะด้วยเริ่มจากน้องเบกโบมแล้วก็ต้องทำยำหมูยอคนเดียวนะครับแค่ฟังดูก็ดูง่ายๆนะครับแต่จะง่ายจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันส่วนน้องโบมแล้วก็ต้องทำหอยลายผัดน้ำพริกเผาใบโหระพาเองเช่นกันนะครับแหมงานนี้สนุกแน่แต่ไม่รับประกันความอร่อยนะครับเพราะกรรมการสัญญาว่าจะนั่งนิ่งๆเฉยๆ
เอาละครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
เชิญตามสบายค่ะมีเวลาน้อยนะคะรีบทำนะคะ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
น้องบูมกับบิ๊กบูม เธอมีความคิดเห็นอย่างไรผัดไทยว่าบูมกับบิ๊กบูมนั้นยังไงจ๊ะ
คิดว่าสองคนนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่
ย่ำแย่
ย่ำแย่ค่ะ
ครับผมมันน่าเป็นห่วงทั้งสองหนุ่มเลยล่ะครับงานนี้แต่ทั้งคู่เราก็เริ่มจากการเติมน้ำลงหม้อก่อนเช่นกัน
ไม่บูมแล้วเธอใส่น้ำทำไมบูม
ยอ
ลวกหมูยอทงทงคะทงทงเคยทำเมนูไหนบ้างคะผ่านเมนูไหนบ้าง
ฉันเคยทำทั้งสองเมนูนะฉันบอกเลยว่าผัดหอยลายใส่น้ำพริกเผาได้ฉันทำอร่อยมาก
ไม่อยากจะโม้
เดี๋ยวไปหากันทั้งเมือง
ผมเด็ดมาก
ดังฉาด
แค่นั้น
เฮ้ย
ผมเด็ดมาก
อ๋อก็เด็ดอยู่เนาะ
ใช่ผมเด็ดมาก
พี่ธงบูมบอกว่าเขาเด็ดจริงนะ
ก็เห็นเขาเด็ดอยู่เนี่ย
ใช่แล้วผมเด็ดอยู่ด้วย
และตอนนี้กำลังจะอะไรนะ
กำลังจะเด็ดมากแล้ว
เด็ดเกินแล้ว
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเด็ดเกินเด็ดเกิน
เด็ดเกินตลกจริงๆเลยตบให้กูทีวะ บูมไม่ใช่เด็ดแต่ใบกะเพราหนูหั่นด้วยนะหั่นพริกกระเทียมทุบหรือยัง
ยำตรงนู้นเป็นยังไงบ้างบิ๊กบูม
ครับ
ครับ
ลวกหรือยัง
เร็วๆ
ยังครับหั่นอยู่เลย
เหลือหมดไปสามนาทีเธอยังไม่ได้ทำอะไร
น้ำยำยังปรุงน้ำยำยัง
เลย
แหมมีแต่คนเป็นห่วงทางนั้นนะเอามาดูน้องบูมนะครับกำลังตำพริกกระเทียมอยู่แน่ๆเลยส่วนน้องบิ๊กบูมแล้วก็เอาหมูยอลงไปลวกแล้วล่ะครับผม
เอ็นดู
อ้าวเลยตำเสร็จแล้วผัดเลย
เออ
ดีๆลูกเร็วๆมือเร็วๆ
ยำน้ำยำน้ำยางฝั่งนู้นน่ะมะนาว
ยังแล้ว
อีพี่บูม
เลือกเอาว่าจะแบบ
ทำเป็นนะ
หอย
หอยหอยล้างหรือยัง
ได้ครับ
กำลังจะต้มครับ
เธอจะทำไมอ่ะ
ต้มต้มหอยฮะ
ลวก
บ้ามันก็ไม่หวานนะสิ
ลวกหน่อยเหม็นคาว
เออเขาเรียกว่าลวกใช่ใช่ใช่ลวกลวก
ลวกแล้วรีบเอาขึ้นนะถ้าจะลวกอะเดี๋ยวมันหด
ใช่
หดแล้วมันจะเหนียว
ใช่
เอาพอแล้วพอแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยเออโอเคหอยอ้าแล้วหอยอ้าแล้ว
เออพร้อมแล้วหอยมันพร้อมแล้ว
เห็นไหมเขาถนัด
ใครจะรู้ใจหอยเท่าไอ้ปาล์ม
ถ้าเป็นพี่ปาล์มทำนี่เสร็จแล้วเนี่ย
ถูกต้องฮะ
ยอมรับอย่างเลิกผู้ชายเลยนะครับปาล์มว่าเซียนหอยอ่ะเรามาดูน้องบิ๊กบูมดีกว่านะครับ ก็กำลังบีบมะนาว โอ้โหใช้ไปกี่ลูกล่ะครับนั้นส่วนน้องบูมแล้วก็กำลังเอาหอยลายที่ลวกล่ะขึ้นมาแล้วล่ะครับผม
น้ำมะนาวได้แค่นี้เหรอ
ใช่
บิ๊กบูมเป็นยังไงบ้างคะบิ๊กบูม
น้ำยำมันทำยังไงนะ
เออตอนนี้คาดว่ามะนาวไม่น่า
พริกกับกระเทียมยกโคกแล้วเทพริกกับกระเทียมใส่ลงไปในกระทะ
ไม่พอเหรอ
ไม้พริกน้อย
พริกน้อย
เขาบอกให้ใส่ไปทั้งครกก็คือเอาครกใส่ไปด้วย
เดี๋ยวมันจะทำไม่ได้เอานะพี่
ขึ้นมาขึ้นมาเราลุกไปช่วยเขาเถอะ
ไม่ควรแล้วอย่างนี้ดีแล้วล่ะ
อยากโทรหาแม่เลยอะตอนนี้
เอาน้ำพริกเผาใส่
น้องบอกว่าอยากโทรหาแม่เลยตอนนี้
บูมทำน้ำยำสองช้อนโต๊ะ
ชัวร์ฮะเสง
อีกหนึ่งอ่ะ
ไปไป
น้ำพริกเผาของเรา
อีกใส่ไปเยอะ
อ่าใส่แล้วก็ต้องผัดให้เข้ากันนะสิครับสำหรับน้องบูมอ้าวส่วนน้องบิ๊กบูมแล้วก็กำลังปอกหอมหัวใหญ่อยู่นะครับโดยมีพิธีกรของเราแล้วก็เข้าไปช่วยโดเนทหน่อยอ่าและน้องบูมแล้วก็กำลังเอาหอยลายลงไปผัดแล้วล่ะครับนะ
อ่ะผัดผัดนิดนึงผัดคลุกไปคลุกมาแล้วก็ปิดฝา
เดี๋ยวหอยเหนียว
อ่ะปิดฝา
ปั้มอันนี้สูตรไหม
เบาไฟด้วย
ปิดดูสิ
ๆเออนั่นแหละ
อ่า
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยัง
เดี๋ยวมันจะไปอ้าในนั้น
เหลือเวลาอีกเก้านาทีสุดท้ายนะฮะเก้านาที
หอยอ้าหมดไหมดูสิ
เอาแหละเดี๋ยวหอยเหนียว
เออ
ชิมหน่อยลูกเป็นไง
เค็มยัง
ยังครับ
ตอนนี้รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติแหละก็หวานหวานๆฮะ
อันนั้นมันน้ำมันหอยแล้วอ่านสิอ่านเขาเรียกว่าอะไร
น้ำปลา
มันใช่เหรอฉันสั่งว่าอะไร
น้ำมันหอย
สองช้อนโต๊ะ
มันมันต้อง
น้ำตาลอ่ะ
สองช้อนโต๊ะ
น้ำปลา
สองช้อนโต๊ะ
มะนาว
สองช้อนโต๊ะ
น้ำปลา
บูมงงแล้ว
นี่น้ำปลา
บูมฟังแล้วอย่าไปคิดมากนะ
ใส่ใส่อาที่แค่นี้ก่อนแล้วลองชิมผัดไปชิม
พอแล้วพอแล้วไอ้สองช้อนโต๊ะเห็นไหม
พอ พูดเล่น
อีกคนบาป
ขอโทษ
จริงๆเราไม่ต้องใส่เค็มแน่เลยก็ได้เพราะว่าน้ำยำมันมีน้อย
ก็ทำมาใส่น้อย
เออทำน้อย
เฮ้ยดีไหมอ่ะผัดให้เข้ากันแล้วหนูชิม
ถ้าเผื่อมันยังไม่หวานพอก็ใส่น้ำพริกเผาเพิ่ม
ทีนี้เนี่ย หลังจากนี้บูมอย่าเกลียดการทำอาหารนะ
ไม่เกลียดครับ
เอาฝั่งนี้ยังไงบ้าง
อะไรกันงุ้งงิ้ง
เค็ม สุด
ยำหมูยอใส่พริกเผาได้นะถ้าอยากจะใส่อ่ะมันหอม
ๆสุดใจอะฮะ
เค็มใช่ไหม
หวานครับ
โรคไตตามมา
เสร็จไหมเสร็จไหมอร่อยแล้วเหรอ
คิดว่า
คิดว่า
ตามบอกน้องบิ๊กบูมสิ
ว่า
ว่าเขาน้ำยำเขาเป็นไงเขาโอเคไหม
คือประเด็นคือน้ำมะนาวเขามีอยู่ส่วนหนึ่งแล้วน้ำปลาเนี่ยเขาเทไปเยอะมาก
เผ็ดเปรี้ยว
ฝานี้ปิดบูม
ถ้าเสร็จแล้วมั่นใจแล้วปิดฝาเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เหมือนซีฟู้ดเลย
จาน เขาด้วยปิดด้วย
สีเขียวเสร็จไปเรียบแรก
โลกไปหมดแล้ว
ไม่เคยกิน
หอยสุกไหม
เออน่าจะสุกครับ
อะไรนะ
ทำไมถึงใช้คำว่าหน้า
มันมันอ้าแล้ว
วันนี้เราสามคนต้องบอกเลยว่าเราเป็นแบบแผนกเชียร์น้องบูมเขาสู้สุดใจมากเราบอกอะไรพูดอะไรไปเขาทำทุกอย่าง
ใช่
ใช่
บอกนู่นทำนี่ทำนั่นบางทีบอกหลายอย่างทำไม่ทัน
ใช่
นะฮะ
ส่วนบิ๊กบูมก็ดันแบบว่าใส่น้ำปลาเยอะไปเนาะอยากจะวิ่งเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ก็แล้วแต่ว่าอ่ะไม่แน่บางทีความผิดพลาดอาจจะอร่อย
อร่อยก็ได้
ต้องลุ้นเลยอันนี้เป็นฝีมือเด็กจริงๆ
จริงๆเราไม่ได้สารแหน่เลย
ไม่ได้ช่วยเลย
อันนี้เป็นห่วงเพื่อนหรือมาอะไรเพื่อนครับ
มาเยาะเย้ย
มาเยาะ
โอ้โหสุสานมะนาวโอ้โห
เออคลุกเลยคลุกเลย
ดูเดือดดาล
นาทีสุดท้าย
บิ๊กบูมมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังที่น้ำยำเธอรสชาติ
มันมันมันเค็มพุ่งมาเลยฮะ
แต่แต่หน้าตาหน้าทานนะ
เวลามันเหลือ
เวลามันเหลือ ใจมันได้อ่าเพียงเออเล่นมนด้วยสีแดงใส่ไปที่ที่สองเอาละครับและตอนนี้นะฮะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้า
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับไปช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่มั่นใจไหมอ่ะ
เอ่อพอตัวครับ
พอตัว
ฮะ
มั่นใจพอๆกับ
พอๆกับตัว
พอๆกับตัว
มั่นใจพอตัวกับมั่นใจพอๆกับตัวนะฮะบูมครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
หอยลายผัดน้ำพริกเผาโหระพาครับ
โอ้โห
เฮ้ย
บอกเล่า
อันนี้เขาบอกอันนี้เป็นประโยชน์
วัตถุดิบ
เขาเป็นคนตรงไปตรงมาจ้ะ
มันไม่มีอะไรพริกแพงเหรอ
ที่พริกที่พริกแพงคือรสชาติครับพริก
พริกแพงน่าจะต้องอยู่ตลาด
มันงวดนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ดูนะมันงวดไปหน่อยนะมันแห้ง
น้องผัดอยู่นั่นผัดอยู่นั่นผัดอยู่นั่น
โอเคพอ
ผัดอยู่นั่นผัดอยู่นั่น
กินพร้อมกันไหมฮะทานพร้อมกันไหมฮะ
กินพร้อมกันค่ะ
ถึงถึงเราจะเกิดคนละทีแต่เราจะตายพร้อมกันค่ะ
อาม
ว่าแล้วเชียว เค็ม
อ่ะ
มันยังไง
อย่าบอกนะพี่ธงกินอร่อยอ่ะ
เออ
ไปเด็กอ่ะมันก็เขินเขิน
ได้หรอ
เค็มไปหน่อย
เค็มล่ะคุณเอ้ย
เค็มนิดนึง
ไม่นิดนะ
เค็มนิดนึง
แกะหอยไปทำน้ำปลาเหอะ
การผัดเนี่ย เครื่องมันไม่เข้าไปในตัวหอยเลย
ค่ะน้ำ
แสดงว่าน้องใส่น้ำน้อย
ฮะ
ใส่น้ำพริกใส่เครื่องทุกอย่างเนี่ยข้นหมด แต่มันไม่เข้าไปในซึมในตัวหอย
มันแยกกันอยู่แล้วมีความรู้สึกว่า หอยไม่หวานนะ
ต้องใส่น้ำอีกทีแล้วอาจจะให้มันซึมเข้าไปได้
ไป
เติมน้ำเข้าไป
มันแค้นไป
มันแข็งเนาะ
โอ้โห ข้นมากเลยอ่ะ
จริง
มันแบบปกติเรากินหอยลายผัดพริกเผามันจะต้องแบบว่าน้ำ
ใช่มันต้องมีน้ำ
ว่า
อันนี้มันคลักเลยนี่
ใช่ค่ะ
จานนี้ดีกว่า
คนอยากรู้นะเวลาทำผิดแล้วแก้ยังไง
จานนี้ไม่ต้องรอให้น้ำซึมหอย
ให้โอกาส
เพราะจานนี้ไม่มีหอย
อยากกินน้ำเลยอ่ะ
บิ๊กบูมครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ยำหมูยอคิดถึงแม่
โอ้ยำหมูยอคิดถึงแม่
เออใช่ทำไปอยากโทรหาแม่
คุณพ่อครับเชิญครับคุณพ่อ
ก็ขอให้แม่ช่วยผมด้วยแล้วกันนะ
แม่ไม่มาพ่อมาแล้วลูกเอ้ย
พ่อมาแล้ว
พ่อมาแล้วเหรอ
มันมีความรู้สึกว่า อันเนี้ยยังไม่ทันทำก็รู้สึกยังไม่ได้ชิมก็รู้สึกว่าหมูยอมันไม่เข้ามันมันมันแยกกัน
มันเป็นดุ้นไปอ่ะ
หมายที่เขาบอกว่าเค็มเนี่ยเค็มไหมลองชิมก่อน
เอาน้ำใส่ลูก
อุ้ยรักกันละ
โอ้โห มา
ห้ามคายนะ
ก็ไม่ได้เค็มอย่างนั้น
ไม่ได้เค็มอย่างที่ว่า
ชืดเลยแหละไม่ไหว
เปรี้ยวก็มานะ
มาเยอะด้วย
เป็นยำไหมฮะ
มันก็เป็นแหละแต่มัน
คือแบบ
มันไม่ได้อะค่ะ
หั่นกันมันก็ไม่ได้แล้วเนาะตามภาษาที่ที่ไม่รู้ไง
ที่ไม่รู้ค่ะ
ที่ไม่รู้ก็จะออกมาเป็นแบบไม่รู้แบบเนี้ยแล้วรสชาติที่เขาไม่รู้ก็ออกมาเป็นแบบที่
ไม่รู้
กินไม่ได้
มันแยกกันหมดเลยอ่ะหมูยอก็อยู่
เป็นยำไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นยำไหม
ไม่เป็นอ่ะ
นี่ถ้าซดน้ำอย่างเดียวเนี่ยใครบอกไม่เปรี้ยวเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวนำเลยแหละ
เปรี้ยวมาเลยนะเปรี้ยวโดดเลยนะเนี่ย
ตอนตอนชิมมันเค็ม
เสีย
มันบูดหรือเปล่า
ไม่ได้ทั้งคู่เลย
น่าจะเปรี้ยวหมูยออันนี้
ที่มันเปรี้ยว
สบายใจขึ้นมานิดนึง
และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบูมบิ๊กบูมไม่ควรเข้าครัวฮะเข้าซีนอย่างเดียวพอ
ไม่ต้องพูด
อุ้ยตัดสินยากเนี่ยเครียดแทนคณะกรรมการเลยนะอ่ะและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
นี่ไง
อ้าวไม่มีใครชนะ
ไม่มีใครได้คะแนน เลย
เลยทำไมอะฮะ
เมื่อกี้ก็ฟังไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอยังจะเอาอีกเหรอ
น้องบูมมันแค้นมันแห้งมันแค้นแล้วมันไม่ซึมเข้าไปในหอยน้องบิ๊กบูมก็แบบมันไม่พยายามมันแยกกันอยู่มันแยกกันมา
เออมันไม่ผสมไอ้หนูผัดหอยที่เราเห็นเนี่ยเห็นเขาใส่น้ำไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันนึกว่าจะซึมลงไปได้บ้างนะหอยมันไม่เปิดเลยหอยมันปิดตลอดแล้วความรสชาติมันก็เลยไม่เข้าผสานกับในตัวหอย
ถูกค่ะ
เป็นอย่างนี้
แล้วยำก็มันแยกกันอยู่
มันแยก
แล้วเปรี้ยวอ่ะใครบอก
แล้วบอกว่าเค็มก็ไม่เค็มแต่มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
แต่ก็เห็นนะว่าน้องสองคนตั้งใจ
ตั้งใจพยายาม
รู้เลยว่าพยายามไม่ได้แบบทำให้แค่จบๆไป
อยากให้น้องพยายามอีกไหมฮะ
อยากให้น้องพยายาม
อีก
อาหารการกินต้องเป็นเราทำเองค่ะเราจะได้ไม่มีใครแย่ง
โอเคครับสรุปว่าวันนี้ไม่มีใครได้เข้าไปชิงแจ็คพอตครับ
ยินดีด้วย
ไม่ต้องเย่เนาะเพราะวันนี้ไม่มีใครชิงแจ็คพอตนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมารายการของเราก็ได้ฝากผลงานกันหน่อยให้ผู้ชมเขาได้รู้กันครับ
ครับผมก็ขอฝากผลงานซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะครับเรื่องฟิวเจอร์ครับวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับ
นี่
ครับเหมือนกันเลยฮะ
อ่าเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยมีอยากฝากไอจียูทงยูทูบอะไรไหม
ยูทง
ฝากฝากฝาก ไอ จี แล้วนะครับผม ไอ จี บี บี เจ เอส underscore สามตัวครับ
ครับผมแล้วก็ของผม ไอ จี บูม underscore ณัฐพัฒน์ครับผม
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาใหม่ไปฝึกฝนมาแล้วมาใหม่
ได้
ใช่ใช่
รอบหน้าเก่งขึ้นเลยรอบนี้ไม่เค็มรอบหน้าเค็มขึ้นเลยเปรี้ยวไปเลย
มันต้องดีขึ้นต้องอร่อยขึ้น
รอบที่แล้วก็พูดงี้
โอเคครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นวินเทจ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ชุดหน้าเราก็วินเทจ
อยากให้คณะกรรมการเนี่ยแค่ขี้หูนิดนึงนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะต้องฟังเสียงเพราะๆจากเดอะสตาร์
ว่า
อ่ะเออโชว์สักหนึ่งท่อนนะครับ
โชว์เสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องโชว์ให้ให้ให้สม
ใช่ใช่
เป็นแชมป์
โชว์สักหนึ่งท่อนโชว์เสียงใช่ไหมครับไม่ใช่โชว์ท่อนบอก
ท่อนของคนเสียงดีขนาดนี้ทำอาหารทานเองหรือเปล่าฮะ
ส่วนใหญ่กินกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
ครับผม
ชอบซื้อกิน
อยากกินพี่ไหมอยากกินพี่ไหม
เราดูหิวนะเอาจริง
หั่นถั่วครับ
หั่นถั่วที่ส่งนะ
หั่นถั่วที่สง
ใช่
จะบ้าแล้วหั่นถั่วฝักยาวสิ
ถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาว
หนูว่าหนูว่า นั่งตรงเนี้ยเหนื่อยกว่า
แล้วก็
หนูตัดไอ้นี่อะไรตัดตูดตัดตูดตัด
เอาแล้ว
ไม่เป็นหรอก
ตูด
มันใช้เวลาที่จะมาตลกไหมตัดตูดยังไม่รู้จักตูด ไอ้ได้เลยคุณผู้ชม
เฮ้ยได้ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะเออไม่น่าเชื่อ
โอเคกันหรือเปล่าฮะ รอดไหมครับ
รอดไหม
ต้องต้องรอดรอดไหม
เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนเหมือนควักกะปิกินเล่นน่ะ
ไม่มีเขาเรียกอะไร
เออพริกกะปิ แต่ไม่ได้อะค่ะ